สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ซึ่งเราก็เจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ และในวันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คำควบกล้ำ นักเรียนลองพิจารณาดูทั้งสองคำนี้นะคะ คำว่ากราบกับคำว่าทราบ ทั้งสองคำนี้เนี่ยเป็นคำควบกล้ำเหมือนกัน แต่จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในบทนี้ค่ะ การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกับตัว รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นสระเดียวกัน ลองช่วยกันดูคำที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ คำใดเป็นคำควบกล้ำ ถูกต้องค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นะคะ คำควบกล้ำก็คือคำว่า กราบ ปลา กวาด และคำว่า ทราบค่ะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่า แล้วอีกสองคำ คือคำว่า ตลาดกับตลก ทำไมจึงไม่เป็นคำควบกล้ำ นะคะ ถ้านักเรียนลองสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย ตอนที่คุณครูออกเสียง เช่นคำว่ากราบ คุณครูออกเสียงควบตัวกอไก่และตัวรอเรือไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ในคำว่าตลาดและตลก จะมีการออกเสียงอะกึ่งเสียงที่ตัวต่อ ทั้งสองคำนี้จึงเป็น อักษรนำค่ะ ไม่ใช่คำควบกล้ำค่ะ คำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ก็คืออักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้ค่ะ อักษรควบแท้ตัวแรกนะคะ ก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้นควบกับตัวรอเรือ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า พร้อม ใคร กรอง ขรุขระ พระ ตรง ครองแครง ปรักปรำ ปรับปรุง ซึ่งในการอ่านออกเสียงควบกล้ำตัวรอเรือเนี่ย นักเรียนอย่าลืมต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ อักษรควบแท้ตัวต่อไปนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นควบกับตัวลอลิงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า ปลา ปลวก แผล เผลอ กลบเกลื่อน เปลี่ยนแปลง กลมกลิ้ง อักษรควบแท้ตัวต่อไปนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นควบกับตัววอแหวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กวาด ขวาง กว่า ควาย แกว่งไกว ขวนขวาย เคว้งคว้าง เดี๋ยวมาลองอ่านบทร้อยกรองคำควบกล้ำกันนะคะ ชมไพร สะพรั่งพรึก ล้วนพันลึก และเพลิดเพลิน ใครคลา มาแนวเนิน โยนยูงย่าง ช่างเพลิดเพลา เพราะพริ้ง ริ่งเรไร แว่วไกลไกล พาหงอยเหงา เดินเดี่ยว แสนเปลี่ยวเปล่า เพราะพลัดพราก จากเคหา ค่ำเช้า เฝ้าคร่ำครวญ ตรึกตรองหวน อาลัยลา ดอกไม้เกลื่อนกลาดตา ไม่ปลดเปลื้อง เรื่องโศกสัน ดวงเดือน ก็เคลื่อนคล้อย น้ำค้างย้อย พร้อยพราวพัน กวางไพร ไก่ขานขัน ปลุกให้ฟื้น ตื่นนิทรา ต่อไปนะคะ เป็นคำควบกล้ำประเภทที่2ก็คือ อักษรควบไม่แท้ค่ะ ซึ่งอักษรควบไม่แท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะตัวรอเรือ กล้ำกับพยัญชนะตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา และสอเสือ ประสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านจะไม่ออกเสียงรอเรือ แต่จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าแค่ตัวเดียว หรือมิฉะนั้นก็จะออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่นค่ะ มาดูตัวอย่างอักษรควบไม่แท้ประเภทแรกนะคะ ก็คือ คำควบไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า เมื่อพยัญชนะตัวจอจาน ซอโซ่ สอสลา และสอเสือ ควบกับตัวรอเรือ เราจะออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะ ดังตัวอย่างค่ะ เช่นคำว่า จริง ไซ สะ สี นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ในคำว่าจริง จะมีตัวจอจานนะคะ ควบกับตัวรอเรือ แต่เวลาอ่านออกเสียงเนี่ย นักเรียนก็จะอ่านออกเสียงแค่ตัวจอจานตัวเดียวค่ะ2นะคะ คำควบไม่แท้ที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอทหาร ควบกับตัวรอเรือ เราจะออกเสียง เป็นตัวซอโซ่ค่ะ ตัวอย่างนะคะ คำว่า ทรง ทราบ ทราย พุทรา ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนลองทำใบงานเรื่องคำควบกล้ำที่คุณครูแจกให้ค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ จากใบงานที่คุณครูแจกให้ คำควบกล้ำแท้ได้แก่คำว่า ครอบครัว ไม้กวาด ขรุขระ เกล็ดปลา กระโปรงค่ะ ส่วนคำควบไม่แท้นะคะ ก็จะมีคำว่า สร้อยทอง โศกเศร้า สวดทรง เสร็จสิ้น จริงจัง หลังจากที่ได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำกันไปแล้วนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันในบทนี้ก็คือเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบข้อความต่างๆ เพื่อให้สามารถอ่านและเขียนข้อความนั้นได้อย่างถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมายจุลภาค จะใช้เขียนข้างระหว่างคำหรือกลุ่มคำนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณครูให้นักเรียนเขียนวัตถุดิบที่มีในห้องครัวนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนมาว่า เช่น ข้าวสาร น้ำตาล น้ำมันพืช แล้วใช้เครื่องหมายจุลภาคเนี่ยเขียนคั่นระหว่างคำและกลุ่มคำนั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายบุพสัญญาค่ะ จะใช้แทนคำหรือข้อความที่เหมือนกับบรรทัดบน เพื่อจะได้ไม่ต้องเขียนคำหรือข้อความนั้นซ้ำอีก แต่เวลาอ่านเนี่ยให้อ่านออกเสียงเหมือนคำหรือข้อความที่บรรทัดบนค่ะ ตัวอย่างนะคะ ไข่เป็ดฟองละ 6 บาท ไข่ไก่ฟองละ 3 บาท นักเรียนจะเห็นตรงวงกลมเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ที่วงกลมสีแดงค่ะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าฟองละ หรือคำว่าบาทซ้ำ แต่สามารถใช้เครื่องหมายนี้แทนคำด้านบนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ หรือเครื่องหมายคำพูด จะใช้คร่อมข้อความที่เป็นคำพูดหรือข้อความที่ต้องการจะเน้น ตัวอย่างเช่นประโยคที่คุณครูยกมานะคะ พระเจ้าตาพูดว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มาจากในบทวรรณคดีเรื่องสุดสาครนะคะ เราใช้เครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยใช้คร่อมข้อความที่เป็นคำพูดของพระเจ้าตาค่ะเครื่องหมายนักขลิขิตนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าเครื่องหมายวงเล็บค่ะ จะใช้คร่อมข้อความที่ต้องการอธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านะคะ ตัวอย่างเช่นกะรี แล้วเราก็ใส่วงเล็บนะคะ ช้าง ซึ่งในข้อความนี้ก็คือเป็นการอธิบายคำว่ากะรี ซึ่งแปลว่าช้างนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ เครื่องหมายปรัศนีหรือเครื่องหมายคำถามนะคะ จะใช้วางไว้ข้างหลังประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่นประโยค คุณมาโรงเรียนกับใคร ต่อไปนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ จะใช้เขียนไว้หลังคำอุทาน หรือคำที่เลียนเสียงธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นนะคะ ชัยโย สอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยไว้หลังคำว่าชัยโย ซึ่งเป็นคำอุทานนั่นเองค่ะ ไม้ยมก จะใช้เขียนข้างหลังคำหรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำๆ ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่ว่าฉันชอบกินส้มตำมากๆ เครื่องหมายไปยานน้อย จะใช้วางไว้หลังคำหรือกลุ่มคำ ซึ่งต้องการย่อให้สั้นลงนะคะ เพื่อสะดวกในการเขียน แต่เวลาอ่านเนี่ยจะต้องอ่าน คำเต็มค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่ากรุงเทพแล้วใส่ไปยานน้อยนะคะ เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่ากรุงเทพมหานครค่ะ หรือคำว่าวัดพระเชตุพนนะคะ เราสามารถใส่ไปยานน้อยไว้ด้านหลัง แต่เวลาอ่านเนี่ยเราก็อ่านเป็นชื่อเต็มของวัดก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องหมายไปยานใหญ่ค่ะ จะใช้เขียนท้ายข้อความที่ยังมีต่อไปอีกมาก แต่เรายกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ในสวนลุงตู่มีส้ม ขนุน ทุเรียน มังคุด และอื่นๆนะคะ ซึ่งเราใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่แทนจำนวนผลไม้ที่มันยังมีอีกมาก แต่ว่าเราไม่ได้ยกมาเขียนค่ะ เครื่องหมายยัติภังค์ จะใช้ขีดระหว่างคำที่ต้องการเขียนแยกพยางค์ให้ห่างกัน เพื่อแสดงคำอ่าน อย่างเช่นเวลาคุณครูให้นักเรียนเขียนคำอ่าน หรือเขียนแจกลูกสะกดคำนะคะ ตัวอย่างเช่น รัฐสภา อ่านว่า รัฐสภา เป็นต้นค่ะ เครื่องหมายมหัพภาพค่ะ มหัพภาพหรือเครื่องหมายจุดนะคะ เราจะใช้หลังคำที่เป็นอักษรย่อค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า โรงเรียนนะคะ เราก็จะใช้รอเรือรอเรือนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายมหัพภาพ หรือในคำว่าพุทธศักราชค่ะ เราก็จะใช้คำว่า พอพานนะคะ เครื่องหมายมหัพภาพ สอสารา แล้วก็ใส่เครื่องหมายมหัพภาพค่ะ และเราจะใช้เครื่องหมายมหัพภาพในการคั่นชั่วโมงกับนาทีนะคะ ตัวอย่างค่ะ 12:30 น.ค่ะ ค่ะและหลังจากที่ได้เรียน เรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนที่คุณครูมอบหมายให้ค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนจำเนื้อหาไม่ได้นะคะ หรือว่าอยากทบทวนก็สามารถ ไปดูได้ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 33 แล้วก็หน้าที่ 34 ค่ะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะ เวลาในการเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้หมดลงแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ